เดี๋ยว นี่นะ
อุ้ยอยู่เด็กครับ บ่เด็กปานใดเด้อ ตื้นๆนึง
อืม กดไม่เนาะ โอ้ตื่นทำไมห้องหนาว
ไปก็สิหมด นี่แหละเพิ่นหาปูขอน ว่ามันหาปลาขอน
อืม
ปูขอนเท่านั้น
เราจะพอบวกเลย เออหาน้ำที่นั่นแหละ
แม่น
กูก็ได้
นี่ก็มันก็คือเนาะ
โอ้ย
มันก็ทำยามเฮาปน
อืม
เรียบร้อยไปใส่แล้วไป ครับ ปลาขอนแล้วส่วนสนกับปูขอนขอน
โอ้เสียงจวกเลยเนี่ย
ให้คนจกปลาไหลเหรอ
เออคือยังเอียนนั่นนี่ไหม เอียนดูดนะ
เออ เป็นนั่นแหละ
อืม
หมดไป
เรียบแล้ว อืม นี่พี่น้อง
ไปชมผลงานกันหน่อย
นี่
ไปอย่างแจ้ง โอ้
โอ้ ออกยังนี่บ่ธรรมดาครับบ่ธรรมดา
บ่ธรรมดา ครับผลงานของหาการหาปูขอน
กูนอน
ปูนอน หารอบแรกว่าสิไปต่ออีกอยู่ครับโอ้หมานอยู่หมานอยู่พอได้อยู่ได้กินจากเกี่ยวข้าวมาแล้วก็มาหาปูต่อครับโอ
บนเป็นไงครับบนกับผักกระเดาประกอบไหมครับ
้ย มัน มันคักปูยามนี่มันมันอีหลีดีกว่าเราไปหาป่นอีกเอาง่ายๆครับล้างปูครับล้างแล้วชุดนี้ก็เดี๋ยวมาไว้แล้วก็ไปไต่ต่ออีกชุดใหม่ครับมันสิได้หลายส่ำเก่าเด้อรอเบิ่งเด้อครับพี่น้องอยู่ทุ่งไร่ทุ่งนาบรรยากาศดีครับนอนเฝ้ารถเกี่ยวพร้อมแผนกนอนเฝ้าครับก็ได้เวลาไปหาต่อครับรอบสองครับสิหมานบ่หมานอืมล้างของขลังก่อนเครื่องมือทำมาหากิน
อืม
ออกล่าเหยื่อพิกัดหม้องเก่าหม้องใหม่ถ้าหม้องเก่ามันก็ขึ้นอยู่เดะก็กลับมาเบิ่งเนาะ
อืม
กัดหาปูขอนทำเลใหม่
ไปแม่
น้ำมันก็หลายอยู่
หลายก็อยู่ฟังแม่ขนาดนั้นแหละยับไปพุ่นที่มาเถ่าพุ่นแม่มองขึ้นหน้าผมพุ่นเลย
สู่น้าให้พึ่งบ่ได้มันทรงบ่มีว่ะถ้ามีต้องมีขวย
พูดอยู่พุ่นแหม่
ติ
พุ่นแม่ยาวพี่
โอ้นี่มีขวยอยู่
น้ำน้ำเงินน้าแหละ
อู้ จกเอาเลยครับ ตัวใหญ่ครับตัวนี้ ปูแม่แหล่ ปูแม่แหล่ใหญ่ อ่าดีกว่าไปหาคน อืม ได้ละ โอ้ ทำเลใหม่มีแต่ตัวใหญ่ๆครับ แต่ว่าให้ได้เอาแต่ในรูเลยทำเลใหม่ ตัวใหญ่ นี่ครับ ปูขอนเพิ่น บ้านผมเอิ้นจั่งซั้น ผลงานรอบสองครับ มีแต่ตัวใหญ่ๆ รอบสอง บ่ตัวน้อยคือรอบแรก น้องก็เอามาใส่ไว้แล้ว หมานครับหมาน อยู่ทุ่งอยู่ท่าหาอยู่หากินไป ครับ บรรยากาศ ท้องไร่ท้องนา ผลงานสองถัง มีแต่ตัวใหญ่ๆครับ รอบสอง อีกจักหน่อยให้คนจนเหี่ยแตกแท้ผู้มาหาคนปู หาช่วงนี้คือหาง่ายๆครับ จับเอาเลย จกเอาเลย ครับคลิปนี้ก็มีส่ำนี้แหละครับ สวัสดีครับพี่น้อง หาอยู่หากินกันไปเนาะ